อ๋อ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ
ไม่ต้องเกรงใจ เอาไหมพรมไปถักหน่อยไหมคะ
อ่าไม่ค่ะ
ลองดูได้นะคะ สวยมากเลย ลองดูได้ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่เป็นไร
ลองดูก่อนสิคะ
ซีฮกโต้
เอ้ย
ไง
อดขายเลย
สวัสดีค่ะ คุณย่าเซี่ย
เรียกย่าก็ได้ กินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ เอ่อย่าตั้งขายที่นี่เหรอคะ
ใช่ นี่เป็นฝีมือย่าทั้งนั้น หนูชอบอันไหน เดี๋ยวย่าให้
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไปเถอะ
ไม่เป็นไรจริงๆ
จะไปไหนล่ะครับ
เอ่อ ฉันว่าจะไปร้านกาแฟเสี่ยวชุนน่ะ ไปยังไงเหรอ
คุณมาผิดทางแล้วล่ะ
อ๋อ
ไปทางทิศตะวันออกข้างหน้าน่ะ เอ่อ <laughs> ผมไปส่งคุณดีกว่านะ
ไม่เป็นไร ฉันไปเองได้
ผมกำลังไปทางนั้นพอดีอะนะ
อ๋อ
อ๋อคุณย่าครับ ผมแวะไปร้านก่อนนะ ไป
ไปแล้วนะคะย่า
หงโต้ ย่าให้ส้มไว้กินนะ
ขอบคุณค่ะย่า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไว้ตอนเย็นผมมารับนะครับ
อืม
ทางนี้ทางนี้ผิดทางแล้ว
รู้สึกเหมือนเดินอ้อมเลย
คุณมาเที่ยวไม่ใช่เหรอ ก็พาเดินเล่นไงเนี่ย
อ๋อ
เอ๊ะ วันนี้คุณไม่ซ่อมโทรศัพท์แล้วเหรอ
อ๋อ เออ พักสักวันไม่เป็นไรหรอก
คุณกำลังหนีหนี้อยู่ใช่ไหม ฮะ
เข้าใจพูดนะเนี่ย
<laughs> ใครก็ต้องคิดอย่างนี้แหละนะ
<laughs>
คุณน่าจะดูออกแล้วเหรอนะ ผมเป็นหน้าเป็นตาของชุมชนเลยนะ เป็นเจ้าชายแห่งหมาแคระ แต่ว่านะ ผมไม่เคยพึ่งหน้าตาหากินนะ ผมเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตทุกวัน พอจบม.ต้นแล้ว ผมก็ลืมตัวเลขลืมสมการบ้าบออะไรนั่นน่ะ หืม อ๋อ ในฐานะเพื่อนนะ คุณสามารถขำได้ตั้งแต่ตอนที่ผมบอกว่าเป็นหน้าเป็นตาก็ได้นะ
เออฉันไม่อึดอัดหรอก คุณไม่ต้องอธิบายก็ได้
คุณเดินเร็วหน่อยสิ เดินช้าอย่างกับรถฮอตวิวอยู่ได้
ก็ฉันเป็นคนเดินช้านี่นะ
โอ้ วิวสวยไหมล่ะ ดูทะเลนั่นสิ สวยนะว่ามา
อืม
เมื่อก่อนเนอะตอนที่ผมเป็นเด็กนะ ปู่ผมมีเรือตกปลาอยู่ลำหนึ่งมันเล็กมาก ทุกครั้งที่ผมไปยืนบนเรือนั้นน่ะผมจะกลัวมากเรือโคลงเคลงไปมาน่ะ แต่ปู่ผมไปยืนบนเรือนั้นน่ะท่านนิ่งมากนะ ทุกครั้งที่ปู่พาเหยี่ยวออสเปรย์ออกหาจับปลา ผมก็นั่งรอปู่ที่ทะเลสาบไห่เนี่ย คุณเคยเห็นเหยี่ยวออสเปรย์ไหม มันก็จะ เป็นนกสีดำปากกว้างๆอ่ะ
อ๋อ
มันจับปลาเก่งมากนะแต่ตอนนี้ มันมีน้อยมากแล้วล่ะ
ปู่คุณเป็นชาวประมงเหรอ
อืม อยู่กับน้ำก็เลยต้องหากินกับน้ำ สมัยก่อนทะเลสาบไห่น้ำใสมากนะมีปลาเต็มไปหมดเลยต่อมาเพื่อรักษาระบบนิเวศรัฐบาลก็เลยห้ามจับปลาตลอดทั้งปีจึงไม่เห็นเรือประมงอีกเลย แต่ทุกครั้งที่ผมไปยืนข้างทะเลสาบไห่ผมมักจะรู้สึกว่าปู่ผมกำลังจับปลาอยู่เลย
เวลาผ่านไปเร็ว
นั่นสิ ตอนเป็นเด็กรู้สึกว่าเวลาผ่านไปช้ามาก แต่ตอนนี้ รู้สึกว่าเวลามันช่างเร็วเหลือเกิน
ย่าคุณน่ารักมากเลยค่ะ
ย่าเขาชอบคุณนะ
ฮะ จริงเหรอ
จริง
ฉันขอถามคุณบ้าง สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวคืออะไร <laughs> คือการมีตัวแปรที่ไม่ทราบตัวเดียวและตัวเลขชี้กำลังของตัวแปรที่ไม่ทราบค่านั้นคือหนึ่ง ทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับจะเป็นจำนวนเต็ม สมการเชิงเส้นแบบนี้ก็คือสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว คุณลืมแล้วจริงๆเหรอ
คุณจำได้แม่นขนาดนี้ต่างหากเล่าที่แปลกอะ นาน่า
อ่ะ หัวหน้าเซี่ย
นี่แหละมา
ไฮสี่หงโต้
น่าน่า
เสี่ยวฮูลู่หัวเปา
ฮะ
ลุงเหลา
ลุงอาเหยา ห้องเรียบร้อยดีอยากเล่นเครื่องบิน
เรียบร้อยแล้ว
มามาไปกัน
คุณลองดูสิอยากกินอะไร
มา
พี่เสี่ยวชุนบอกแล้วมาครั้งแรกจะเลี้ยง
ไม่ต้องหรอก ธุรกิจก็คือธุรกิจ
โอ้
บิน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  เอา
<laughs> พวกเราหวังผลระยะยาวไง
พอได้ยัง อ่าเลย
แสดงน้ำใจก่อน แล้วคุณค่อยมาอุดหนุนเราใหม่
งั้นก็ได้ค่ะ ฉันยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยขอดูเมนูก่อน
งั้นลองดูเมนูก่อนนะ
เอ้าแล้วเสี่ยวชุนล่ะ
ออกไปรับคนน่ะ
อ๋อ
เออฉันแนะนำเป็นปอเปี๊ยะเห็ดพอชินี่
นาน่า
ได้เลย
นาน่า
ฮะเออ
กาแฟฉันได้ยัง
ได้แล้ว
หัวหน้าเสีย ไง
อ่ะ
นี่หงโต้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เออฮะ
ใส่ชุดนี้แล้วสวยจริงๆเลยนะ <laughs> ดูเหมือนนักท่องเที่ยวเลยอะ <laughs> ว่าไงผมกำลังจะไปร้องเพลงในเมืองน่ะไปด้วยกันไหม
วันนี้ฉันมี plan แล้วนะคะ
มี plan แล้วเหรอ เออใช่เรายังไม่ได้ add WeChat กันเลยนี่เดี๋ยวผมสแกนเองนะ เอ้า
ดูสิ โทรศัพท์ฉันพังแล้ว
พังจริงด้วย งั้น งั้นเอาแบบนี้นะคุณไปในเมืองกับผมสิ แล้วคุณจะได้ไปซ่อมโทรศัพท์เราจะได้ add WeChat กัน
เออวันนี้ฉันอยากดื่มที่นี่นะ
อยากดื่มที่นี่เหรอ งั้นคุณดื่มเถอะนะ <laughs> งั้นผมไปร้องเพลงแล้วนะเดี๋ยวกลับมาเลี้ยงเบียร์เอง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ bye bye
บ๊ายบาย
อาจารย์โหแกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ
โดยเฉพาะกับผู้หญิงนะ
โหลเสี่ยวชุน เอออยู่ที่ร้านน่ะ
ครูหลีขอแนะนำให้รู้จัก นี่พี่ชายคนโตของฉันชื่อเซี่ยจือเหยา พี่นี่คือครูหลีสอนภาษาจีนประถมถูกไหม พวกคุณสองคนเจอกันครั้งแรก ถ้างั้นจับมือกันก่อนเนอะ
อ่ะเออได้ค่ะ เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า ค่ะ เอ๊ะ อ่ะปอเปี๊ยะเห็ดพอชินี่มาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจนะคะ อ่ะนี่เป็นโบรชัวร์ประชาสัมพันธ์ของเรา ในนี้บอกสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในละแวกนี้ คุณลองดูนะคะ อ่ะนี่เป็นแผนที่วาดมือ คุณกินเสร็จสามารถไปเดินดูรอบๆได้นะคะ
เอาไปได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ข้างในนี้จะมีลูกพลับ แล้วก็มีวอลนัทองุ่นแห้งรวมกันอยู่ด้วยกันดีต่อสุขภาพมากค่ะ
อ้าว
คุณลองชิมดูนะคะ ดีไหม
การดูตัวที่น่าอึดอัด
พวกเขาสกุลเซี่ย เป็นลูกพี่ลูกน้องเหรอ
อ่ะไม่ใช่หรอกค่ะ ปีนี้หัวหน้าเซี่ยอายุสามสิบสอง พี่เสี่ยวชุนอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้ว เป็นญาติห่างๆกันนะคะ
อ๋อ
คงนับเป็นญาติในชุมชนเดียวกันได้มั้ง แต่พวกเขาสนิทกันมากเลยนะ
อ๋อ สามสิบสองเหรอ
เออ
เออเออนี่คือชิวลู่นะ อันนั้นคือชิงเต้า
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ครอบครัวของหัวหน้าเซี่ยยังไม่ใจร้อนเท่าพี่เสี่ยวชุนเลย วันๆเอาแต่คิดจะหาแฟนให้เขา
พี่น่าน่า
หืมว่าไงจ๊ะ
พี่น่าน่าหนูอยากกินปอเปี๊ยะ
พวกเธอเพิ่งกินข้าวเที่ยงไปก็อยากกินปอเปี๊ยะแล้วเหรอเขียนเพนอินเสร็จหรือยัง
แต่หนูอยากกินปอเปี๊ยะ นี่จ้ะรับไปสิ อืม
ขอบคุณพี่หงโต้หรือยัง
ขอบคุณพี่หงโต้ยินดีจ้ะ
ผมก็อยากกิน หอมหอมขอบคุณครับพี่สาว ได้กินแล้ว
เด็กพวกนี้ลูกบ้านไหนเหรอ
เสี่ยวหูลู่เป็นลูกสาวของบ้านพี่เสี่ยวชุนกัวเป่าเป็นลูกหยางกว้านจินที่ขายปิ้งย่างตรงปากทางตอนเย็นน่ะ
ลูกสาวของเสี่ยวชุนเหรอ เธอแต่งงานแล้วเหรอ
เธอหย่าแล้วนะ สามีเก่าอยู่คุนหมิงพี่เขาเลยมีสิทธิ์เลี้ยงลูก เอามาแล้วค่ะ คุณค่อยๆกินนะ
อืม
ปกติแล้วนอกจากสอนที่โรงเรียนฉันก็มักจะไปปีนเขาตั้งแคมป์จริงสิที่โรงเรียนประถมฉันก่อตั้งกลุ่มตั้งแคมป์เล็กๆด้วย
ว้าว โอ้กลุ่มตั้งแคมป์เหรอ
เออ
อืม
มีอะไรเหรอ
กลุ่มตั้งแคมป์
อ๋อดีมากเลยครับดีมากเลย
จะบอกให้นะพี่ฉันก็ชอบกิจกรรมกลางแจ้งแบบนี้มากเลยดูรูปร่างพี่ฉันสิมองออกใช่ไหม <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่ฉันชอบขี่ม้ามากเลยเขามีม้าอยู่ตัวหนึ่งน่ารักมากมันชื่อว่าเจ้าน่ารัก
พูดเบาหน่อยก็ได้ เบาๆหน่อยก็ได้นะ
เบาๆ
All of this rain.